ใจคนนั้นคิดเช่นไรใครเล่ารู้ อย่ามองดูเพียงเปลือกตา หรือเพียงฝัน จงอย่าคิดใจมิขาวแม้ตัวดำ ทุกชีวันจงให้ค่าเหมือนตัวตน สวัสดีครับ พบกับคนเล่าไพร ใน หุบผาควายตาย ตอนที่ 1ในยุคที่มีการสัมปทานป่าและเหมืองแร่เกิดขึ้น ก็มีนายทุนจำนวนมากเข้ามาลงทุน และผู้มีอิทธิพลอีกมากมาย ซึ่งที่กล่าวมานั้นเป็นเรื่องราวของการออกตามหาพื้นที่ ที่มีเหมืองแร่ทองคำ ที่จะทำเงินมหาศาลให้กับเหล่านายทุนเหล่านั้น พบกับเรื่องราวการเดินท่องไพรในเรื่อง หุบผาควายตาย กล่าวถึง คุณวิภพ ผู้มีอิทธิพลในทางภาคเหนือคนหนึ่ง ได้เข้ามามีบทบาทเป็นคนดูแลโครงการสัมปทานเหมืองแร่ในทางภาคเหนือ ในปีพ.ศ. 2534 ในเขตจังหวัดน่านติดจังหวัดอุตรดิตถ์ ได้เริ่มวางแผนการหาพื้นที่ที่มีสายแร่ เพื่อจะทำการขุดเจาะ และได้ส่งทีมงานลงพื้นที่ในเขตป่าน่านใต้ติดเขตป่าอุตรดิตถ์ ทางด้านอำเภอบ้านโคก คุณวิภพ จบจากการดูแลเรื่องสัมปทานป่าไม้ ฉันก็ต้องมาดูแลเรื่องสัมปทานเหมืองแร่อีก รอบนี้ต้องเช็คทำเอกสารเยอะกว่ารอบก่อนอีกต่างหาก คุณวิภพ เฮ้ยไอ้แดง แกไปเรียกเลิศมาหาฉันหน่อยสิ ไอ้แดง ครับนาย ไอ้แดงจึงเดินไปเรียกนายเลิศ ซึ่งเมื่อก่อนเป็นหัวหน้าคนทำไม้ตอนสัมปทานป่า ไอ้แดง คุณเลิศคุณเลิศ นายเลิศ มีอะไรวะแดง นายเรียกเข้าพบครับ นายเลิศหรือว่าจะมีงานเข้าแล้ว ฉันว่างมาเป็นปีแล้วเนี่ย ได้ได้แดง เดี๋ยวฉันไป สักพักนายเลิศก็ได้ลุกจากเปลที่นอน ในบ้านพักในแคมป์คนงาน ของคุณวิภพ แล้วเดินตรงไปในห้องกระจกมืด สวัสดีครับนาย คุณวิภพอ้าวเลิศ คุณมาพอดีเลย ผมอยากให้คุณหาทีมออกสำรวจสายแร่พอดีฉันรับโครงการสัมปทานเหมืองแร่มา นายเลิศ อ๋อ ครับนาย พอดีผมก็เบื่อมาเป็นปีเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ผมเหลือลูกน้องแค่คนเดียว เหลือแค่ไอ้แดง ไอ้คงก็ตั้งแต่ยิงไอ้ขามตาย มันก็วางมือกลับไปอยู่บ้าน ส่วนกันจองก็กลับไปทำไร่ที่บ้านรั้วของมัน ไม่เป็นไรเลิศ เดี๋ยวผมจะช่วยหาทีมงานให้คุณอีกแรง แต่ในตอนนี้คุณกับเจ้าแดงลองออกเดินทางไปหาข่าวตามหมู่บ้านริมป่าต่างๆก่อน เผื่อได้ข้อมูลมาพิจารณาก่อนตัดสินใจกัน นายเลิศ ได้ครับนาย อ้อ อย่าลืมติดอาวุธไปด้วยล่ะ พวกเสือมันเยอะ เสือในที่นี้นั้น ก็คือโจรที่ปล้นนั่นเอง นายเลิศตอบกลับไป ครับนาย ถ้ามีข่าวอะไร พอเชื่อถือได้ ผมจะรีบกลับมารายงานครับ ว่าแล้วนายเลิศกับเจ้าแดงจึงรีบกลับไปเตรียมตัว ออกหาข่าวสายแร่ตามหมู่บ้านต่างๆ ที่ติดป่า ทั้งสองคนออกเสาะหาข่าวคราวของสายแร่ หลายหมู่บ้านก็ยังไม่ได้ข่าวที่เป็นประโยชน์นัก แล้วมีวันหนึ่ง นายเลิศกับไอ้แดงก็ขับนิสสันบิ๊กเอ็มไปทางเขตน่านติดอุตรดิตถ์ ในยุคนั้นป่าข้างทางอุดมสมบูรณ์มาก ในเส้นทางก็จะมีตะกรวดบ้าง เก้งบ้าง วิ่งตัดหน้ารถ จนบางครั้งเกือบชนเข้าก็หลายที ในระหว่างที่ขับไปก็ได้เห็นคนเดินอยู่ข้างทาง หาบของอีลุงตุงนางเต็มไปหมด กับเด็กอีก3 คน ผู้หญิง2 คน ผู้ชาย1 คน เดินตามหลังพ่อกับแม่ นายเลิศจึงตัดสินใจจอดรถถาม สวัสดีครับลุง แถวนี้มีหมู่บ้านไหมครับ ชายผู้นั้นที่ได้รับคำถามไป ก็ยังงงๆ แต่พอนึกไปนึกมา ก็เลยตอบกลับไป ไม่มีหรอกครับ แถวนี้ไม่มีบ้านคน ผมก็เพิ่งลงจากเขามา นายเลิศ แล้วลุงอยู่ที่ไหนครับ นายเลิศถามขึ้น อ๋อ ลุงอยู่ในป่ากับลูกเมีย อาศัยล่าสัตว์ เอาเนื้อแห้ง ไปแลกข้าวเปลือกมากิน นายเลิศ มิน่าล่ะ ลุงถึงหาบของเต็มไปหมด แล้วยังปืนอีกตั้ง2 กระบอกด้วย ปืนเพลิงซะด้วยสิ ถ้ายิงช้างนัดเดียวก็เกินพอแล้ว ครับ ชายผู้นั้นตอบรับ อ้อ ผมเลิศครับ พอดีผมออกตามหาข่าวสืบหาสายแร่ เพื่อไปรายงานเจ้านายนะครับ จะทำเรื่องสัมปทาน แต่ไปมาหลายหมู่บ้านแล้ว ก็ยังไม่เจอสถานที่เหมาะๆเลยครับ ชายผู้นั้นกล่าวขึ้น ถ้าพูดถึงสายแร่กลางป่าที่ผมอยู่ ตามหน้าผาตามโขดหินข้างลำห้วย ก็เห็นสายแร่ทองแดงไหลเป็นเส้นเล็กๆเต็มไปหมด จริงเหรอครับ ชายผู้นั้นตอบไป ใช่ครับ แต่รถคงจะเข้าไปไม่ได้ ต้องเดินเท้าอย่างเดียว นายเลิศ คือ ลุงช่วยพาผมไปด้วยนะครับ พาไปก็ได้อยู่หรอกครับ แล้วรถคุณใครจะเฝ้า ขโมยขโจรก็เยอะ ไม่เป็นไรครับ จอดไว้ตรงนี้ละครับ ชายผู้นั้นตอบกลับไป งั้นก็ได้ครับ นายเลิศจึงสั่งให้ไอ้แดงเอาของลงรถ แดง เอาของลงรถ นายเลิศได้สั่งแดงลูกน้อง หลังจากสนทนากันเสร็จ แล้วจึงตามชายผู้นั้นไป เดินไปได้ประมาณครึ่งวัน ก็เห็นกระท่อมไม้ไผ่อยู่ข้างลำห้วยเล็กๆ ชายผู้นั้นกล่าวขึ้น นี่แหละครับพ่อหนุ่ม ลุงพักอยู่กับลูกกับเมียที่นี่ละ กระท่อมก็เป็นกระท่อมไม้ไผ่หนึ่งห้องนอน มีชานบ้าน มีห้องครัว ที่ไม่มีประตู แต่ทั้งหมดถูกมุงด้วยไม้ไผ่ผ่าครึ่ง หรือที่เรียกว่าไม้โขกในภาษาท้องถิ่นนั่นเอง ข้างหลังบ้านก็ปลูกข้าวไว้ไม่มากนัก ประมาณแค่พอกิน ข้างบ้านก็มีครกตำข้าว หรือเรียกว่ามองตำข้าวเปลือก นายเลิศได้เดินสำรวจดูรอบบ้าน ก็เจอแต่รอยสัตว์ป่าเต็มไปหมด โดยเฉพาะรอยเสือ ทั้งรอยเล็กและใหญ่ นายเลิศ รอยเสือเยอะแบบนี้ ลุงกล้าพาลูกพาเมียมาอยู่ที่นี่ได้ไงครับ ชายผู้นั้นกล่าวขึ้น มันเยอะก็จริงพ่อหนุ่ม แต่คุณก็ลองเดินไปดูข้างบ้านอีกฝั่งสิ ว่าแล้วนายเลิศก็เดินไปดู ปรากฏเป็นราวไม้ไผ่ ตากหนังเสือที่ชำแหละแล้วไว้ เก็บไว้แลกกับลูกปืนไว้ใช้ให้กระบอกนี้มันน่ะ เวลาเดินออกไปข้างนอก ตรงถนนเมื่อกี้ ถ้าเจอรถขนไม้สักผ่านมา เจ้าประจำ เขาก็จะเอาลูกปืนแลกกับหนังพวกนี้ แต่เดินออกไปทีไปกลับก็วันหนึ่งพอดี ถ้าวันไหนเดินออกไปไม่เจอพวกรถขนไม้ ก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลย แต่นี่มันลูกซองเดี่ยวเบลเยียมตาเสือเลยนี่ ตัวนี้หายากเลยนะลุง ลุงได้มายังไง อ๋อ ตัวนี้นะเหรอ เพื่อนลุงสมัยหนุ่มๆเป็นทหารสมัยรบสามหมู่บ้าน ให้มาใช้ ต่อมามันเป็นโรคตาย ปืนกระบอกนี้เลยอยู่กับลุงมาจนถึงทุกวันนี้น่ะ ลุงนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ ผมจะขออยู่ที่นี่สัก2 วัน ลุงช่วยพาไปดูสายแร่ที่ว่าหน่อยได้ไหมครับ ชายผู้นั้นกล่าว ได้ครับ ว่าแต่ลุงชื่ออะไรครับ คุยกันมาตั้งนาน ยังไม่รู้ชื่อเลย อ๋อ ลุงชื่อวันน่ะ เรียกลุงวันแล้วกัน นายเลิศ ครับลุงวัน ลุงวัน พรุ่งนี้ตอนเช้าลุงจะพาไปดู นายเลิศกับเจ้าแดงได้พักอยู่กับลุงวัน ชายผู้อยู่แบบสัปทะกลางป่า โดยอาศัยผูกเปลนอนตรงห้องทำครัวของลุงวัน เวลาผ่านไปรุ่งเช้า ตื่นกันแล้วเหรอครับคุณ ลุงวันถาม ในขณะนายเลิศกับเจ้าแดงกำลังแปรงฟันอยู่ลำธารเล็กๆหน้ากระท่อม นายเลิศ ครับลุง เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำเสร็จผมจะพาไปดูสายแร่ ได้ครับลุง พอแปรงฟันเสร็จนายเลิศก็ได้กลับขึ้นไปบนกระท่อม ลุงวัน มาครับคุณเลิศ แกงหน่อไม้ป่ากับผักปูย่า ข้าวเหนียวร้อนๆครับ ช่วงนี้หน้าฝน หน่อไม้เยอะ ออกเต็มป่าไปหมด นายเลิศ ดูบรรยากาศแล้วกับการกินข้าวกับจานถ้วยไม้ไผ่แบบนี้ ผมอยากอยู่ที่นี่นานจังครับ นี่ถ้าผมไม่จอดรถ ถามทางลุง ผมคงไม่ได้รู้จักลุงแน่ๆ ลุงก็ใจสุดๆจริงๆ คนแปลกหน้าอย่างผม ลุงก็ยังต้อนรับขับสู้ ขอบคุณมากนะครับลุงวัน ลุงวัน ไม่เป็นไรครับคุณเลิศ เจ้าแดง นายเลิศ ลุงวัน และครอบครัว พากันนั่งกินข้าวจนอิ่มท้อง แล้วลุงวันจึงนำทางนายเลิศไปดูสายแร่ โดยหยิบเพียงมีดคาดเอว กับย่ามใส่น้ำและหน้าไม้ เจ้าแดง ลุงเอาแค่หน้าไม้ไปเหรอครับ ทำไมลุงไม่เอาปืนไป เจออันตรายลุงจะยิงทันเหรอ ลุงวันไม่ตอบอะไร ได้แต่ยิ้มเบาๆ แล้วพูดขึ้น ปะ เราไปกันเถอะ ลุงวันได้พาเดินเลียบลำธารขึ้นไป จนไปเจอไร่ข้าวอยู่หลายไร่ด้วยกัน นายเลิศ ลุงยังมีคนอยู่อีกเหรอ นอกจากลุงแล้ว อ๋อ เป็นหมู่บ้านเล็กๆข้างหน้าน่ะ ต้องเดินเท้าเข้าไปอีกเกือบ10 โล เป็นเผ่าขมุน่ะ นี่ก็เป็นไร่ของพวกเขา อ้อ นี่ไงที่ลุงบอก ตามก้อนหินริมห้วยพวกนี้ จะมีสายแร่เกาะอยู่เต็มเลย นายเลิศ เออ จริงๆด้วย สายแร่ทองแดงเต็มเลย บนก้อนหินก็มีปนอยู่แทบทุกก้อน ถ้าผิวดินมีแบบนี้ แสดงว่าข้างล่างคงจะมีมาก ขอบคุณลุงมากเลยครับ รอบนี้ไม่เสียเที่ยวครับ ถ้าผมจะเข้ามาอีกรอบ แล้วถ้าผมจะทำถนนเข้ามา โดยทำเรื่องสัมปทานเรียบร้อยแล้ว ลุงพอจะแนะนำได้ไหมครับ ว่าควรจะทำถนนมายังไง ลุงวัน คุณเลิศเห็นที่ราบที่เราผ่านมาเมื่อกี้ไหมครับ อ๋อครับ เห็นอยู่ ตรงนั้นจะมีห้วยเล็กๆแยกออกจากลำห้วยนี้ พื้นที่ไม่ค่อยลาดชันถ้าใช้รถแทรกเตอร์ดันขึ้นห้วยมาก็จะง่ายกว่าที่ผมพาคุณเลิศเดินไต่เขามา แต่ก็จะอ้อมหน่อย ตามทางน้ำห้วยนี้จะไหลไปใกล้ถนนใหญ่ที่คุณเลิศขับรถมามากที่สุด นายเลิศ ขอบคุณครับลุงถ้าไม่มีลุงผมกับเจ้าแดง ก็คงจะยังไม่เจอแหล่งแร่ ในระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นก็มีฝูงลิงป่าลงมากินข้าวของพวกเผ่าขมุที่ปลูกไว้เป็นฝูงลิงกังราวๆ20 กว่าตัวพอเห็นคนมันก็ไม่มีอาการความกลัวเลยแม้แต่น้อยพวกมันร้องดังกากกากกาก เหมือนพยายามไล่พวกลุงวันโดยไต่ไม้มาบ้างเดินมาตามดินบ้าง ตัวใหญ่เขี้ยวยาวขนบนหัวเหมือนกับหมวกของตำรวจ นายเลิศ อาการแบบนี้อย่าบอกนะ ว่ามันจะเล่นพวกเราเข้าแล้ว พอพูดจบนายเลิศก็กระชากลูกเลื่อน AK47 ในมือแคลกแคลก ลุงวันรีบห้ามไว้ ไม่ต้องถึงอาก้าหรอกครับ แค่เราเล่นจ่าฝูงมันมันก็ไม่เข้ามาใกล้แล้วลุงวันมองไปมองมาก็เห็นลิงกังตัวหนึ่ง ยืนอยู่บนเถาวัลย์ แล้วเขย่าเถาวัลย์ พร้อมร้องดังกว่าพวก และยังตัวใหญ่กว่าพวก จึงรู้ได้ทันทีว่านี่แหละคือจ่าฝูงของมัน ลุงวันจึงปลดหน้าไม้ออกมาจากไหล่ที่สะพายไว้พร้อมใช้เท้าเหยียบขึ้นสายดึงลูกดอกที่เหลาจากไม้ไผ่ปล้องเดียว ดัดให้ตรงแล้วลนไฟเพื่อเพิ่มความแข็ง พร้อมทายางหน่องบนปลายลูกดอก ออกมาวางบนราง แล้วกดลูกดอกติดกับขี้ผึ้งไว้กันลูกดอกไหลหลุดหน้าไม้เวลายิงตั้งๆแล้วจึงเล็งหาลิงกังตัวนั้นที่หมายตาไว้ พร้อมกดไกหน้าไม้เบาๆเป๊ก ลิงกังตัวนั้นกระโดดขึ้นเหมือนตกใจ แล้วมันจึงดึงลูกหน้าไม้ออกแต่ก็ใช่ว่าจะไม่เป็นอะไร ไม่นานพิษของยางหน่องก็เริ่มขยายตัวทำให้ลิงกังตัวนั้นแข็งตัวแล้วตกลงมา ยางหน่องนั้นมีฤทธิ์ทำให้ร่างกายเป็นอัมพาตและอาจถึงแก่ความตาย เมื่อลิงที่เหลือเห็นจ่าฝูงตกลงมากระทบดินดังตุบ พวกมันจึงมองมาทางคนทั้งสามก่อนที่จะตัดสินใจกระโจนไต่ไม้หลบหนีเข้าป่าไปเจ้าแดงพูด นัดเดียวเห็นผลเลยสมกับเป็นคนป่าจริงๆลุงวันเนี่ยเช่นเคยลุงวันได้เพียงแต่ยิ้มเบาๆแล้วจึงเดินไปหยิบลิงตัวนั้น แบกใส่บ่าแล้วพาทั้งสองคนกลับกระท่อม พอถึงกระท่อม ลุงวันก็จัดการชำแหละลิงแล้วหมักเกลือก้อนย่างไว้เพื่อให้เนื้อแห้งเก็บไว้กินเป็นอาหาร พอวันรุ่งขึ้น นายเลิศกับเจ้าแดงจึงลาลุงวันกลับไปรายงานคุณวิภพผู้เป็นนาย พร้อมมอบลูกปืนลูกซองวินเชสเตอร์ลูกเก้าให้ลุงวันกล่องหนึ่งของเจ้าแดงที่พกใส่กระเป๋ามาด้วย นี่ครับลุงเก็บไว้ใช้เห็นลุงบอกว่าหาลูกใช้ยาก ลุงวันเมื่อเห็นก็ตาโตเพราะลูกปืนลูกซองเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับแกมาก พอได้หนึ่งกล่องจึงดีใจมาก พร้อมถามนายเลิศกลับไป คุณเลิศจำทางกลับได้ใช่ไหมครับ นายเลิศ จำได้ครับ ผมเดินป่าบ่อยจึงจำอะไรได้ง่ายนะครับ งั้นผมไปก่อนนะครับเดี๋ยวสายแล้วแดดมันจะร้อนกว่าจะถึงรถ ก็เกือบเที่ยงนู่นล่ะครับ แล้วพบกันใหม่ครับลุง ลุงวันยังไงถ้ามาอีกก็แวะมาหาผมด้วยก็ได้นะครับคุณเลิศ ได้ครับลุงวัน และแล้วเจ้าแดงกับนายเลิศก็เดินจากไป ใช้เวลาเกือบครึ่งวัน นายเลิศกับเจ้าแดงก็เดินมาถึงรถ พร้อมตรวจดูว่ามีอะไรเสียหายหรือเปล่า รถยังอยู่สภาพปกติไม่มีอะไรเสียหายทั้งสองจึงพากันขึ้นรถ ให้เจ้าแดงเป็นคนขับส่วนนายเลิศนั้นนั่งข้างๆเพื่อจะกลับไปแจ้งเรื่องสายแร่แก่คุณวิภพ พอขับไปได้สักพัก นายเลิศ ก็เห็นคนสองคนออกมายืนอยู่กลางถนนดินแดงอยู่ไกลๆ นายเลิศจึงสั่งให้เจ้าแดงชะลอรถ พอใกล้เข้านายเลิศก็เหลือบไปเห็นชายสองคนนั้นถือปืนลูกซองเดี่ยวจึงคิดว่าถ้าจะไม่ดีละ จึงสั่งให้เจ้าแดงไปต่อไม่ต้องจอดรถตามที่ชายสองคนชี้มือใส่ เจ้าแดงจึงรีบเหยียบนิสสันบิ๊กเอ็มพุ่งฝ่าไป ทำให้ชายสองคนนั้น กระโดดหลบออกข้างถนนไป พอนายเลิศหันกลับไปมองด้านหลังกลับไม่ใช่แค่สองคนมีชายสี่คนขับรถมอเตอร์ไซค์ดีทีตามหลังมาพร้อมสาดกระสุนลูกซองใส่รถนายเลิศหลายนัด นายเลิศไม่สนใจจึงสั่งให้เจ้าแดงขับไปเรื่อยๆจนในที่สุดกระสุนปืนที่ชายสี่คนขับมอไซค์สองคันตามมานั้นก็โดนเข้าล้อหลังทำให้ยางแตกรถเสียหลักหมุนขวางถนนไว้ นายเลิศเห็นเจ้าแดงปั้มปั้มเป๋อเป๋อทำอะไรไม่ถูกจึงเอียงตัวไปเปิดประตูรถด้านคนขับแล้วถีบเจ้าแดงลงรถไป พร้อมโยน5 นัดวินเชสเตอร์ออกไปให้แล้วตัวเองจึงหยิบอาก้าโดดลงไปตาม พร้อมเปิดฉากยิงใส่กลุ่มคนร้ายที่ตามมา โดยใช้รถบังตัวเองไว้ด้วยที่ฝั่งนั้นเป็นลูกซองเดี่ยวกับปืนสั้นทำให้ไม่ทะลุรถมาถึงตัวแต่คนร้ายก็มีฝีมือไม่ใช่ย่อยทั้งโดดหลบยิงตอบโต้แบบเป็นทีมอย่างดี นาย ลูกปืนหมดครับ เจ้าแดงตะโกนบอก เดี๋ยวฉันยิงสกัดให้ส่วนแกรีบเอากล่องลูกปืนในรถกับถุงย่ามที่ใส่ไดนาไมต์ออกมาครับนายเจ้าแดงตอบรับไป คนร้ายทั้งสี่โดนอาก้าของนายเลิศสอยไปคนหนึ่งนอนตายอยู่กลางถนนส่วนอีก3คนเจออาก้าหวดเป็นชุด จึงหลบอยู่หลังต้นฉำฉาข้างทางพอเจ้าแดงเอาย่ามกระสุนออกมาได้ นายเลิศจึงหยุดยิงเปลี่ยนแม็กกาซีนพร้อมขึ้นลำแบบว่องไวแล้วบอกเจ้าแดง เอาไดนาไมต์ออกมาจุดลูกหนึ่งฉันจะรัวกดพวกมันไว้แกรีบวิ่งออกไปโยนใส่โคนต้นฉำฉาต้นนั้นเลย ว่าแล้วนายเลิศจึงกวาดกระสุนสาดใส่ตรงที่โจรทั้งสามหลบอยู่ตรงต้นฉำฉาใหญ่ เจ้าแดงจุดระเบิดไดนาไมต์ติดจึงวิ่งออกจากหลังรถไป พออยู่ในระยะจึงปาเข้าไปตรงใกล้ต้นฉำฉาเสียงระเบิดดังสนั่นตูม เจ้าแดงก็หมอบหลบข้างทางต้นฉำฉาต้นนั้นเปลือกเนื้อแตกกระจายแต่ไม่ล้มเพราะความที่ว่า ต้นไม้นั้นมีความใหญ่แล้วนายเลิศจึงยิงใส่ต่อกดไว้ เพราะยังไม่รู้ผลของระเบิดเป็นยังไงบ้าง แล้วจึงค่อยๆเดินขยับเข้าทีละนิดเข้าทีละนิด พร้อมกับยิงกดไว้ส่วนไอ้แดงก็วิ่งกลับไปเอาลูกซองเดินตามมาสมทบ พอไปถึงโคนต้นก็เห็นชายสองคนนอนตายโดนสะเก็ดระเบิดเลือดอาบทั่วตัว ส่วนอีกคนขาขาดแต่ยังไม่ตาย นายเลิศจึงบอกเจ้าแดงเฝ้าไว้ แดง แกเอาอาก้าไว้เฝ้าที่นี่ ส่วนฉันจะขับดีทีของพวกมันไปหาสัญญาณโทรศัพท์แล้วโทรบอกตำรวจกับคุณวิภพให้มาเคลียร์ให้เรา เจ้าแดง แต่ว่านาย มันทำอะไรแกไม่ได้แล้วเจ้าแดงแค่จะลุกมันยังไม่ได้เลยเอาน่าทำตามที่ฉันบอกฉันจะรีบกลับมา ต้องขอจบตอนที่1ก่อนนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ ในหุบผาควายตายตอนที่2เรื่องราวจะเป็นยังไง ฝากติดตามคนเล่าไพร สวัสดีครับ